อ่ะเนี่ยครับ26รายชื่ออย่างที่บอกเลยนะพ่อฮะจัดเรียงมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตั้งแต่ผู้รักษาประตูเลยครับนี่ครับ
ก็ต้องขอบคุณ BU ด้วยฮะปฏิวัติคำใหม่เพราะ
ครับ
BU ก็ทัวร์นาเมนต์แทบจะไม่มีเลย
ครับ
นะฮะณเวลานั้นรู้สึกจะพักสลิงคารนี้อาจจะเซอร์ไพรส์หน่อย
ครับ
นะแต่อาจจะได้ชอบวันเล่นกับเลบานอนบูดุดัน
แผงมิดฟิลด์ตัวรับครับตรงนี้เนี่ยก็มี big name หลายๆคนก็มาเหมือนกัน
ก็มาให้อุ่นใจอ่ะ
ครับ
วรชิตนี่ชอบเขาอาจจะชอบ sense การจ่ายบอลอาเซียนสบาย เล่นสบายเลยอาเซียนของผมบอกเลยว่าวรชิตเล่นอาเซียนนี่สบายมาก
ครับ สุภโชคครับอันนี้เซอร์ไพรส์มาด้วย
ผมไม่เซอร์ไพรส์ได้ทองเพราะว่าเขาหยุดอยู่แล้วนะครับหยุดอยู่แล้วนะครับท่านั้น เหมือนกับ ซื้อได้ทองได้เพชรเข้ามาศูนย์หน้านี่มันมี2คนก็คือแพทริกกุตตับสันกับธีรศักดิ์สุพนัทไม่ใช่ศูนย์หน้าแล้ว
เหรอพ่อ
ต้องลงมาทางขวาแล้วจะเล่นได้ดีกว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่จะทำให้เขาไปสู่อาชีพได้อีกครั้งหนึ่ง